ก็มันปิดไอ้ของที่น่าเกลียดของที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็น แล้วใส่แล้วมันพอดูดีอ่ะมันจะสักกี่ตังค์ มันจำเป็นไม่จะต้องเป็นแหมแบรนด์เนมดังๆเวลาจะใช้ต้องบินไปต่างประเทศไปปารีสไปฮ่องกงไปญี่ปุ่น ไร้สาระทั้งหมดถ้าอย่างนี้อยู่ยากครอบครัวไม่มั่นคง เงินมันจะต้องออกไปเยอะเพราะไปปรนเปรอสิ่งที่มันเป็นอาสาระ ปรนเปรอกิเลสมันต้องหางานจนเหนื่อยพวกนี้ ถ้าอยากจะให้ครอบครัวมั่นคงเนี่ยมักน้อยแล้วก็สาระ และขณะเดียวกันก็เว้นอบายมุข ครอบครัวใดถ้าเว้นอบายมุขได้มันไม่วิบัติอบายมุขนี่เป็นหนทางแห่งความเสื่อมของชีวิต นะครับเนี่ยต่างๆเราเนี่ยเราทำได้สำเร็จ กัลยาณมิตรมาบอกกล่าวเราเชื่อเราศรัทธาแล้วทำตามสำเร็จทุกรายนะครับ เงินเดือนที่เราได้เนี่ยพอเหลือด้วย เคยมีคนก็จบปริญญาตรีนะโอ้อาจารย์เงินผมไม่พอใช้เลยไม่ชนเดือนเลยอ้าวขอบคุณเทคสิ่งที่มันเป็นอาสาระซะเยอะเอาใหม่คุณไปทำใหม่ มักน้อยสันโดษสาระเดี๋ยวก็ดีเอง แล้วในสุดแกก็มารายงานอาจารย์ครับผมบอกแล้ว6 เดือนให้หลังมารายงานบอกว่ามันต้องเหลืออีก เห็นไหมครับมันทำได้จริงๆนะครับ นั่นแหละคือความสำเร็จต่างๆที่มันสำเร็จได้ง่ายๆนะถ้าเชื่อแล้วฟังตามแต่มันก็มีความสำเร็จบางอย่างนะทำได้ยาก ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องจริงนะแต่ท่านไม่ต้องเชื่อนะครับ วันหนึ่งผมไปที่เชียงรายนะใกล้ๆมหาลัยเปิดใหม่แม่ฟ้าหลวงก็เห็นเจดีย์อยู่ใกล้ๆบนยอดเขา ก็เข้าไปก็พระที่ไหนมาสร้างไว้เจดีย์นี่ต้องมีบารมีนะอย่างเราไปสร้างเดี๋ยวตำรวจจับป่าไม้จับ ในที่สุดก็ไปเจอพระองค์หนึ่ง โอ้โหท่านนิ่งมากเลยก็ไปคุยกัน เขาก็เรียกว่าหลวงปู่หลวงปู่นะผมก็ไม่รู้หลวงปู่อะไรก็ไปคุยกันโอ้ยพระองค์นี้สุดยอดเลยนิ่งเลย มีสติคุมใจ ก็คุยกันมีอยู่คำถามหนึ่งผมถามท่านบอกหลวงปู่ครับ เคยเป็นไข้ป่าไหมท่านบอกเคยเป็น4 ครั้งแล้ว แล้วหลวงปู่กินยาอะไรมันถึงจะหาย ตาม IQ ที่เรามีประสบการณ์ก็กินยาอะไร ท่านบอกธรรมโอสถผมก็บอกขอขยายความหน่อย ท่านก็บอกเข้านิโรธสมาบัติ3 วัน ออกจากนิโรธสมาบัติไข้ป่าหายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่มีอาการหลงเหลืออ่อนพงอ่อนเพลียไม่มีสดชื่นเหมือนเดิมหมดเลย ทำได้ไหม เรียนจนจบ5 ปริญญาด็อกเตอร์ยังทำไม่ได้เลยครับ เพราะเราเข้าไม่ถึงความจริงที่เป็นเมตาฟิสิกส์ตัวเนี้ย เข้าถึงนิโรธสมาบัติไข้ป่าหาย คุณไปถามหมอทุกโรงพยาบาลมันต้องกินยาใช่ไหม นี่ไม่ต้องกินยา เข้านิโรธสมาบัติทำจิตนิ่งให้ถึงระดับนั้นให้ได้ หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ เนี่ยความจริงอย่างเนี้ยเข้าถึงได้ยาก แต่ มนุษย์สามารถจะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เข้าถึงได้ สาเหตุที่ไม่ป่วยเลยก็คือว่าอดีตนานมาแล้ว ย้อนหลังไปถ้าตัวเลขในนี่ก็ ไม่รู้จะเขียนไงบนกระดาษเนี่ย เขาเรียกว่า101ตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าที่ชื่ออโนมัทสีมาเกิด ครั้งนั้นเนี่ยท่านไปเป็นฤาษี พระพุทธเจ้าประชวรด้วยโรคลมก็ปรุงยาฤาษีนี่เก่งทางด้านยา เอาสมุนไพรปรุงยาถวาย แล้วก็อธิษฐานขอไม่อาพาธ เกิดใหม่ก็ขอไม่อาพาธ ถัดมาก็มาเจอพระปทุมุตตละ แสนกัปล่วงผ่านมาเนี่ยแสนกัป ยาวนานมากเลย ก็ปรากฏว่า เห็นสาวกไม่สบายอาพาธก็ปรุงยาถวาย แล้วก็อธิษฐานอีกว่าไม่อาพาธ ต่อมามาเจอพระวิปัสสีก็บวชเป็นฤาษีนะพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อวิปัสสีเนี่ยบวชเป็นฤาษี ชำนาญในเรื่องสมาบัติ8คือเข้าฌาน4ได้อรูปฌานอีก4ได้อภิญญา5ก็คือจิตเกิดญาณที่เขาเรียกโลกีญาณเนี่ย มันเป็นความรู้สูงสุดเกิดในดวงจิตเนี่ยอภิญญาหูทิพตาทิพรู้ใจคนแสดงฤทธิ์ได้พวกเนี้ย5อย่างเป็นโลกีอภิญญาแสดงได้หมด ตอนนั้นก็ปรุงยาถวาย สาวกของ พระวิปัสสีที่เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้มันมีในอดีตนั่น ปรากฏว่าหายครับ ต่อมาเจอพระพุทธเจ้าที่ในกัปเนี่ยที่เขาเรียกพระพุทธกัสสปะเนี่ย เสร็จแล้วก็สร้างวัดแล้วก็จัดยาประจำวัดแล้ว ต่อมามาเจอพระพุทธโคดมในยุคนี้เลย พระพุทธเจ้าเราเนี่ยพระเจ้าของเราเนี่ย ผ่านมารวมแล้วถึงพระพุทธเจ้าโคดมเนี่ยองค์ที่17ผ่านพระพุทธเจ้ามา16องค์มาแล้วมาเจอองค์ที่17เกิดเป็นมนุษย์ ไม่อาพาธ ไม่อาพาธเลยอ่ะ ชีวิตของท่านตอนเด็กๆอายุ5วันโดนมาอาบน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาเนี่ย พี่เลี้ยงเอามาอาบน้ำปลาใหญ่มันฮุบไป อยู่ในท้องอ่ะ มาโผล่เอาที่แม่น้ำคงคาจากยุมนามาโผล่ที่คงคา ในพรานจับได้ก็ไปขายให้กับเศรษฐีเศรษฐีปลาท้องหมดเอ้ามีเด็กคนนี้อยู่ในท้องไม่ตาย นั่นเลยชื่อภากุละสองตระกูลนะเด็กสองตระกูล นั่นแหละครับ ทำได้สำเร็จครับ ผมก็มาศึกษาว่าที่ทำได้สำเร็จเนี่ยคืออะไร คือหนึ่งทำทานก่อนนะ แล้วทานกับผู้ที่มีคุณธรรมสูงพระพุทธเจ้าหรือสาวกนะ แล้วก็ทำทานอย่างสร้างวัดเอายาถวายสร้างเหตุตรงอีกหลังจากทำทานก็อธิษฐานพออธิษฐานเสร็จแล้วก็สร้างเหตุตรง เนี่ยทำอยู่นี้เรื่อยๆในที่สุดสำเร็จ เมื่อมาเจอพระพุทธโคดม เกิดมา8จนถึง160ปีไม่ปวดหัวนิดนึงก็ไม่มีอะไรแข็งแรงตลอด เห็นไหมความสำเร็จที่ทำได้ยากก็ทำได้ นะครับ เนื่องจากเวลาน้อยเนี่ยก็อยากจะเล่าถึงพระอานนท์ก็เหมือนกันนะ ตอนที่ตั้งเป็นพุทธอุปถากนะคนอื่นอุปถากพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่ทำไมมาตั้งพระอานนท์เป็นพุทธอุปถากก็เพราะ ให้ทานอธิษฐาน แล้วก็สร้างเหตุตรง จึงได้มาเป็นพระอานนท์พุทธอุปถากของพระพุทธเจ้าก็ทำได้สำเร็จ ทำได้สำเร็จแม้กระทั่งจะเป็นอริยบุคคลก็ทำได้สำเร็จเพราะมนุษย์มีศักยภาพก็ทำอย่างนี้คือหนึ่งต้องให้ทานสองต้อง อธิษฐานสามต้องสร้างเหตุตรงถ้าอยากจะเป็นอริยบุคคลสร้างเหตุตรงทำไง สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานต้องไปฝึกกรรมฐานเดี๋ยวก็ได้เป็นอริยบุคคล หรือแม้กระทั่งอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ทำได้สำเร็จ อย่างพระพุทธเจ้าของเราสมัยก่อนที่ไปเจอพระพุทธเจ้าองค์ที่ชื่อว่าทีปังกรพระพุทธเจ้าองค์นั้น ตอนนั้นเป็นฤาษีชื่อสุเมธฤาษี โอ้ยเห็นแล้วก็รู้เลยว่าเนี่ย พระเจ้าจะเสด็จมาสาวกจะเสด็จมากำลังทำทางก็เลยเอาตัวเนี่ยไปนอนที่แฉะให้พระเจ้ากับสาวกเดินผ่านจะมาเหยียบที่โคลน ส่วนสุมิตาเห็นสุเมธฤาษีโอ้ยนี่ปรารถนาพุทธภูมิเลยเนี่ยองค์เนี้ยเลยอธิษฐานขอเป็นบาทบริจาริกาก็มาเป็นพระสิริมหามายาตามกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็ทำได้สำเร็จ ผ่านพระพุทธเจ้ามาเท่าไหร่24องค์นี้องค์ที่25จึงได้สำเร็จ ด้วยเหตุเนี่ยผมจึงอยากจะบอกว่า เราอยากจะเป็นอะไรดีๆเนี่ยเราเป็นได้ทั้งนั้นเพราะมนุษย์มีศักยภาพ ปัญญานะ มีศักยภาพทางปัญญา ทำได้สำเร็จ อยากจะทำตัวให้ไปเกิดเป็นในนรกก็ทำได้ เป็นเปรตเป็นเดรัจฉานทำได้ทั้งนั้น เกิดไปเป็นเทวดาเป็นพรหมก็เป็นได้เกิดเป็นอริยบุคคลเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้เพราะมนุษย์มีศักยภาพในทางปัญญา นั่นแหละครับทำได้สำเร็จหมดเพียงแต่ว่าต้องรู้วิธี เข้าหากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเป็นผู้มีปัญญาตัวที่สาม กัลยาณมิตรจะบอก วิธีให้ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจแห่งความสำเร็จคืออะไร อิทธิบาทสี่